สวัสดีครับท่านผู้ชมกับผมติ๊กฮีโร่กับนับใช้แฟนๆอีกเช่นเคยนะครับ พบกันเป็น อี พี ที่สองนะครับเป็นการรวบรวมข้อมูล เลขเด่นนะครับจาก ยี่สิบ สำนักนะครับ ก่อนจะมาว่ากันถึงงวดนี้ก็ย้อนไปดูเมื่องวดวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผลปรากฏว่า แปดเก้าแปด ไม่เข้าตามเป้านะครับ ก็มาติดตามกันงวดใหม่กันได้เลยนะครับ งวดนี้ออก วันอาทิตย์ที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ก็รวบรวมมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะมาวัดกำลังเลขดูนะครับ จาก ศูนย์ ถึง เก้า ผลปรากฏว่าเลข หก ชนกัน สิบ นะครับ เลข เก้า ชนกัน กัน เจ็ด นะครับ ก็ สรุปไปได้ก็คือเลขเด่น หก รอง เก้า หากท่านไม่ชื่นชอบ การวัดกำลังเลขก็เลือกชมเอา สำนักหนึ่งสำนักใดได้ก็ได้นะตามอัธยาศัยครับผม ต่อไปก็เป็นข้อมูลเลขท้ายสองตัวนะครับ ย้อนไปเมื่อวันเสาร์ ที่ หนึ่ง พฤศจิกายนนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ผลปรากฏออก แปดเจ็ด นะครับ ก็ไม่ได้ตามเป้าอีกเช่นเคยนะครับ ก็มาติดตามกันงวดใหม่ในงวดนี้ได้เลยนะครับ งวดนี้งวด ออกประจำวันอาทิตย์ที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ก็รวบรวมมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ จาก จาก ยี่สิบ สำนักนะครับ ต่อไปก็จะมารวบรวม กันเพื่อดูวัดกำลังเลขดูนะครับ จาก ศูนย์ ถึง เก้า ผลปรากฏว่าเลข เก้า ชนกัน เก้า ชนกัน เก้า นะครับ เลข ขอประทานโทษเลข ศูนย์ ชนกัน เก้า นะครับ เลข เก้า ชนกัน สิบเอ็ด นะครับ ก็ผลสรุปไปเลขเด่น เก้า รอง ศูนย์ นะครับ หากท่านไม่ชื่นชอบ สำนักหนึ่ง การวัดกำลังเลขนะครับขอประทานโทษวัดกำลังเลข ผลรวมก็เลือกเอาสำนักหนึ่งสำนักใดก็ได้ตามอัธยาศัยครับผม ต่อไปก็เป็นผลงานของอาจารย์พิชิตชัยในงวดประจำวันที่ สิบหก พฤศจิกายนนะครับ ก็ดูได้ตามภาพนะครับ ผลงานเป็นอย่างไรก็ลอง ย้อนไปดูคลิปวิดีโอย้อนหลังดูได้เลยนะครับ หากผลงานไม่ดีก็เลื่อนผ่านไปได้เลยได้เลยนะครับ ก็จะลงประจำที่นี่กันทุกงวดนะครับ ไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับ ต่อไปก็ฝากผลงานไว้อีกอาจารย์ท่านหนึ่งนะครับ อาจารย์ไม้โทนะครับ งวดวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ท่านฟันเลขบนเลขสองนะครับ ส่วนจับ สามตัว สามตัวนะครับ ก็ดูได้ตามภาพได้เลยนะครับ ต่อไปเป็นเลขล่างนะครับ เด่นสองกับเจ็ด ฟันเลขเจ็ดนะครับ ก็ ดูตามชุดได้เลยนะครับ ก็ผลงานเป็นอย่างไรก็ลอง ย้อนไปดูคลิปวิดีโอย้อนหลังได้เลยนะครับ หากผลงานไม่ดีก็เลื่อนผ่านไปได้เลยนะครับ อี พี นี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ หากท่านชื่นชอบก็ช่วยกดไลค์ เป็นกำลังใจให้ผมด้วย ช่วยกดติดตามนะครับ พร้อมกดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือน เพื่อเป็นการแจ้งเตือนให้ท่านรับรู้ข้อมูลไปอย่างรวดเร็วทันต่อเวลานะครับ อี พี นี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอให้แฟนๆท่านจงจงโชคดีนะครับ มีเงินแสนเงินล้าน กันทุกท่านนะครับ สวัสดีครับผม